เป็นประจำเช่นเคยกับทีมงาน Northernland&house Chiangmai คลิปนี้เราจะพาไปชมบ้านหรูพูลวิลล่าสร้างใหม่สไตล์โมเดิร์น ทำเลดีโซนสันผีเสื้อ ใกล้ถนนวงแหวนรอบสอง บนเนื้อที่เกือบครึ่งไร่ พื้นที่ใช้สอยมากถึง 400 ตารางเมตร ประตูโรงจอดรถอัตโนมัติ Garage Door จากออสเตรเลีย ทางเข้าบ้านมี 2 ด้านด้วยกันค่ะ ใช้ระบบ Digital Door Lock ทางนี้เข้าจากด้านโรงจอดรถนะคะ เหมาะสำหรับเจ้าของบ้าน ด้านซ้ายเป็นห้องเก็บรองเท้าขนาดใหญ่ ด้านขวามือเป็นห้องนอนสำหรับแม่บ้านค่ะ ทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่งเหมาะสำหรับแขกที่มาเยือน บ้านหลังนี้มีระบบความปลอดภัยรอบบ้าน เมื่อเข้ามาก็จะพบกับวิวสวนที่กว้างขวาง ปูหญ้าญี่ปุ่นและปลูกไม้ยืนต้นไว้ให้ค่ะ สร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้านมากๆเลยค่ะ รั้วรอบขอบชิด โดยปลูกไม้ประดับควบคู่กับแนวรั้วไปอีกด้วยค่ะ ประตูและหน้าต่าง Tostem พิเศษด้วยระบบ High Security Sub-Lock และ Outer Panel Lock ปลอดภัยจากการบุกรุกจากภายนอก เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขก มีเพดานสูงโล่งโปร่ง ติดตั้งชุดโซฟาหรูหรา ชั้นวางแบบ built-in ส่วนของโซนรับประทานอาหารมีโต๊ะไม้ขนาด 6 ที่นั่งไว้ให้ค่ะ ห้องรับแขกสามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำ โดยพื้นที่ของสระว่ายน้ำมีขนาด 4 คูณ 10 เมตร ระบบแอร์ฝังเพดานทุกห้อง แอร์ของบ้านหลังนี้เป็นแอร์ระบบอุตสาหกรรม ช่วยให้ประหยัดกว่าแอร์บ้านค่ะ ระบบ Add Fresh Air เติมอากาศบริสุทธิ์ ปลอดฝุ่น ป้องกัน PM 2.5 ห้องครัวแบบ built-in กว้างขวางโทนสีน้ำตาล รับกับโทนสีของบ้าน ดีไซน์พื้นที่ใช้สอยไว้อย่างลงตัว อุปกรณ์ครัวครบครัน บ้านหลังนี้มีอยู่ด้วยกัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ ห้องนี้อยู่ถัดจากโซนครัว อยู่ด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ โดยได้ติดตั้งผ้าม่านแบบ 2 ชั้นอย่างดีไว้ให้ทุกห้อง ห้องนี้สามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัว ผนังกระเบื้องหินอ่อน กันโซนแห้งโซนเปียกด้วยกระจกใส ติดตั้ง rain shower ให้อีกด้วยค่ะ มีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ถัดจากห้องครัวนะคะ ไว้สำหรับรับแขกและผู้พักอาศัยค่ะ ส่วนอีก2ห้องนั้นจะอยู่ทางขวามือของบ้าน ห้องนี้อยู่บริเวณโซนหน้าบ้าน ทุกห้องนั้นดีไซน์ไว้คล้ายๆกันค่ะ อาทิ โทนสีของพื้นห้อง ผ้าม่านและตู้เสื้อผ้า ห้องนี้สามารถเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็ดีไซน์ไว้คล้ายๆกัน แตกต่างกันที่ขนาดเล็กน้อยค่ะ ใช้สุขภัณฑ์เกรด A ทุกชิ้น ส่วนของห้องนอน Master Bedroom นั้นจะมีขนาดกว้างกว่าห้องอื่นๆค่ะ เข้ามาก็จะพบกับห้องน้ำใหญ่หรูหรา ติดตั้งอ่างล้างมือ กระจกขนาดใหญ่ สามารถเปิดฟังเพลงบลูทูธจากกระจกได้ด้วยนะคะ ขวามือติดตั้งตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไว้ให้ อ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ชัดเจน ระบบ boiler ก๊อกน้ำผสมทุกห้องค่ะ ห้องนี้มีห้องอาบน้ำเพื่อแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ พร้อม rain shower ในตัว ส่วนของห้องนอนนั้นจะกว้างเป็นพิเศษค่ะ โดยได้ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่จรดเพดาน โทนสีก็รับกับสีของตัวบ้านเช่นกันค่ะ ห้องนี้สามารถเปิดออกไปยังบริเวณสระว่ายน้ำ สำหรับวิวสระว่ายน้ำและวิวรอบๆบ้านหลังนี้สวยงามเอามากๆเลยค่ะ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสระว่ายน้ำเป็นแบบ jet spa จากุชชี่ด้วยค่ะ ด้านข้างสระว่ายน้ำก็จะมีห้องควบคุมระบบน้ำและไฟภายในบ้านอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านที่มีระบบเทคโนโลยีล้ำขนาดนี้ พร้อมเป็นเจ้าของกันหรือยังเอ่ย เราเสนอขายบ้านหลังนี้ในราคาเพียง 23 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ และพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland&house Chiangmai ค่ะ สนใจอยากซื้อ อยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ